สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจมฟูโซบอดินนะวันนี้ก็พาพี่น้องฮะมาเที่ยวชมกับเจ้า SANY นะพี่น้องนี่ฮะ ก็เป็นทีมงานของเสี่ยสมบัติ วันนี้เลิกงามยามดีนะ ได้คันใหม่ไม่คันนะฮะอันนี้ ทางบริษัทแกส่งมาให้ใช้ก่อนนะเป็น SY205 นะพี่น้อง กับ SANY เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวใหญ่แต่ว่าเสี่ยสมบัติแกสั่งตัวกลางไปฮะทางบริษัทประกอบไม่ทันนะพี่น้อง ก็ได้ ใช้ตัวใหญ่ส่งมาให้ใช้งานก่อนนะ เนี่ย ก็จะเป็น คร่าวๆนะพี่น้องเครื่องยนต์เป็น มิตซูบิชิฮะ 6D34 SANY D06S2 หรือว่าแรงม้า152 HP นะ ก็ ความจุของถังน้ำมันนะ340 ลิตรนะพี่น้องคันนี้ ก็ปั๊มไฮดรอลิกเป็นของคาวาซากิ K3V11 2D นี่ฮะ control valve ก็เป็นของคาวาซากิ M7V160 นะพี่น้อง มอเตอร์สวิงก็เป็นของคาวาซากิ M5X นะฮะ180 CHB มอเตอร์ตัวเดินก็เป็นของคายาบ้าฮะพี่น้อง170นี่ฮะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็จำนวนตีนตะขาบก็47ใบนะ ก็เป็นยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะของประเทศไทยตอนนี้ครับพี่น้อง ก็ใบกว้างก็800มิลก็80เซนนะนี่ฮะ ก็การทำงานก็ไม่แพ้รถค่ายต่างๆนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังต้อนรับรถใหม่นะ เดี๋ยวนะรถผมก็จอดรอคิววิ่งดินนะพี่น้องวันนี้ก็ได้เจ้า 6006 นะพี่น้องมาปรับดินอีกเช่นเคยครับ กับฝีมือฉกาจ กับปาโก้ control ทองนะพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวจะโชว์ skill การดัน มากับเจ้านิสสันยูดีนะพี่น้องวันนี้นี่ฮะ โชเฟอร์คนเก่าเดี๋ยวหา ตำแหน่งขุดไหนนะแดงบ่อ อ๋อ เอาละ นี่ฮะต้อนรับสมาชิกใหม่ฮะ กับเจ้า SANY ไปฮะเดี๋ยวไปดูตอนทำงานแล้วว่าจะเร็วแรงขนาดไหนพี่น้องไปฮะเดี๋ยวผมตัดไปตอนทำงานเลยครับพี่น้องทุกคนไปชมด้วยกันเลยครับ ก็มาชมกันต่อพี่น้องยังอยู่กับเจ้า SANY นะ กับทีมงานเสี่ยสมบัตินะพี่น้อง นี่ฮะวันนี้ก็วิ่งงานไปครึ่งวันละเพิ่งได้มาเก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพราะว่างานเร่งด่วนนะพี่น้อง ต้องรีบทำเที่ยวส่งลูกค้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะย้ายงานไปลงที่อำเภอหนองบัวแล้วนะทุกคน กับเจ้า SY205 ก็ ฝีมือ การขับแคทมาแล้วก็มาเจอเจ้า SANY ก็ ไหวนะพี่น้องคล่องตัวเหมือนกันผมได้ลองขึ้นไปขับแล้วฮะไหวจริงนะ control นี่แตะแล้ว คล่องตัวดีนะแต่ว่าเรื่องงานหินงานดานแล้วก็คงจะสู้พวกเจ้าแคทไม่ได้นะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นพวกงานดินอะไรงี้ก็พอไหวนะ ก็ไม่ต่างกับเจ้าพวกโกเบอะไรมากมายนะพี่น้อง ก็ คล่องตัวก็เหมือนกันนะแต่ว่าความคงทนอายุการใช้งานนี่เราก็อยู่ที่การดูแลรักษานะพี่น้อง ถ้าหากว่าเราบำรุงดีก็อยู่กับเราได้นานนะพี่น้อง ไม่ว่ารถอะไรฮะ ก็เป็นอันนี้เป็นรถทางบริษัทเขาส่งมาให้ใช้ก่อนนะพี่น้องกับเจ้า SANY เนี่ยฮะ อันนี้ทางบริษัทแกว่าเป็นรถ ยึดกลับมาฮะ แล้วก็ได้มาทำการบิ้วใหม่ ก็รอยแกยิงเปลี่ยนพวกน็อตสเตอร์นะ เหมือนรอยเช็คพวกตัวเดินอะไรมาเรียบร้อยแล้วฮะ ก็ไหวนะปั๊มนี่แตะได้แตะได้นะพี่น้อง ผมลองขึ้นไปขับแล้วเร่งแค่6แค่7นี่ก็ไหวนะ อันนี้คนขับแกเร่ง10เลยฮะ แต่ว่าบอกว่าคนขับแคทมาเจอเจ้า SANY ก็แปลกมือเหมือนกันนะพี่น้อง ก็ต้องทำปรับ ความเข้าใจกับรถก่อนนะวันหนึ่ง ก็รอต่อคิวอยู่ฮะ ก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้นะพี่น้องทางนี้แต่เจ้า SANY เนี่ยฮะ ก็น่าจะเป็นเสี่ยสมบัติเนี่ยได้ใช้ก่อน ก็เสียงดังอะไรก็ค่อนข้างน้อยนะพี่น้องเพราะว่าอันนี้เป็นรถมือสองนะ ที่เขาส่งมาให้ใช้ก่อน เนี่ยบ่อลูกนี้เขาก็ ให้บ่อพี่น้องก็ดึง slope เนี่ย ตีนบ่อ ตะกี้ไปลงไหนมาพี่เบิร์ต ในสวนเนี่ย โอ้ ก็วันนี้ก็มากับทีมงานไอ้หลงล้วนนะพี่น้อง มาเหมือนเดิมฮะ 3 คัน กับพี่สุชาตินะ แล้วก็รถเสี่ยเบิร์ดนะฮะ ก็เจ้าไอ้หลง 527 นะพี่น้อง ก็อย่าลืมนะฮะ ใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยฮะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยฮะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับของเจมส์ฟูโซ่นะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมีอะไรทุกคนดูนั้นก็รอติดตามชมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ